อย่างเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้เห็นทำส้มตำด้วยอะไรเงี้ยถือว่ายากไหมสำหรับตัวเองเวลาทำอาหาร
ค่ะ
เอ
อะไร
เอ่อยาก
อจริงๆส้มตำก็เป็นอะไรที่เหมือนแบบทำบ่อย
เออเหรอย่าชอบกินส้มตำ
ใช่ทำทำบ่อยค่ะเป็นเมนูที่แบบที่บ้านกินกันอยู่แล้วแต่ว่าครั้งนี้อืมเป็นเมนูเฉพาะสำหรับ
อ่า ค่ะ
เอ่อสมุยมั้งคะ
เป็นส้มตำ
ยำ
ค่ะ
ยอดมะพร้าว
มะพร้าว
ส้มตำยอดมะพร้าวที่มีที่มีกุ้งสดด้วยแล้วก็มีโรยด้วยมะพร้าวกรอบๆด้วยอือหือ
อืม อืม อืม
และลีลาการตำของตัวเอง
เออ
เออเมื่อ
ให้กี่
ให้
กี้ก็ได้อยู่นะ
คะแนน
กี่คะแนน
เอาจริงๆอะเมื่อกี้เหมือนไม่ได้ค่อยไม่ค่อยได้แสดงฝีมือเลยอะ
เออ
เออไม่ไม่ชินกับครกที่เป็นครกไม้อะแบบครกที่แบบตุ๊บที
เออ
ชอบคกหิน
นึงแบบกระเด็นไปหมดเลย
เออ
เออ
ใช่ค่ะ
ปกติใช้ครกหินใช่ไหมพี่
เออ
ใช่ครกหินค่ะอัน
ย่า
อ่า
หนักๆอะ
และและ อารสชาติล่ะเราให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
อืมเท่าไหร่
ปกติที่เราตำกินเองอ่ะ อ่ะ
อร่อย
แค่อร่อยคือจบเลย
อร่อยค่ะ
เออ
เพราะว่า คุณยายเป็นคนอยุธยาค่ะ
อ๋อ
แล้วแล้วคุณยายดุมาก
อ๋อ
แล้วก็โดน แบบขู่เข็นในครัวมาเยอะพอสมควรค่ะ
โดนเคี่ยวเข็ญให้ทำกับข้าวอย่างเงี้ยเลย
<laughs> ใช่ใช่ค่ะว่าแบบมันต้องรสนี้รสนี้รสนี้ก็แต่ว่าอะอร่อยย่าอาจจะไม่อร่อยหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่บ้านจะเน้นแบบเปรี้ยวเผ็ดไม่หวานเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ยืนหนึ่งเลยนะ
พี่แม่ก็บอกว่าย่าตำส้มตำอร่อย
ไม่อร่อยไม่ได้เลยเหรอคะเนี่ยมีคำตอบเดียวมีช้อยเดียวเลยคำตอบ
ไม่บางอย่างย่าก็ทำไม่อร่อย
แล้วเขาต้องบอกว่าอร่อย
ไม่ไม่ไม่เขาก็บอกว่าไม่อร่อย
อ๋อสามารถบอกได้
บอกได้ค่ะบอกได้ค่ะใช่ใช่ใช่
เออคอมเพลนได้
เมนูไหน
เพราะว่าเอ่อที่ไม่อร่อยอะเหรอคะ
ไม่ที่อร่อยที่อร่อย
อ๋อ
ที่พี่แบร์ชอบอะไรอย่างที่ย่าทำให้อ่ะ
จริงๆเอ่อน้ำพริกกะปิ
เอ้า
อ่าฮะ
อ๋อกะปิย่าทำน้ำพริกกะปิได้เหรอ
ใช่ย่าทำอืมอร่อยนะ
เก่งมาก
เออ
เออ
ส้มตำก็เก่งค่ะ
เออ
อุ๊ยชมตัวเองใหญ่เลย
หลายอย่างหลายอย่าง
เรียกว่ามีเสน่ห์ไปจังหวัด
ค่ะ
เออ
พยายามค่ะ
เออ
เพราะว่าจริงๆเอาจริงๆไม่ค่อยได้ทำบ่อยเลยค่ะเพราะว่าทำงานโดยส่วนมากแต่ว่า
อ่า
ถ้าอยู่บ้านก็อยากอยากทำเป็น
เออ
อันนี้
วาดฝันไว้แล้วว่า
อันนั้นเป็นอันนี้เป็นมานานได้ยังหรือว่าเป็นที่เพิ่งเตรียมตัวเพื่อจะเป็นแม่บ้าน
ยาตอบไม่ถูกเลย
<laughs> กำลังคิดอยู่ เอาจริงๆก็เพิ่งก็เพิ่งพยายามในพักหลังๆเนี่ยแหละค่ะ
เออ
<laughs> ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้สนใจขนาดนั้นในการทำอาหารเพราะว่า
อืม
ซื้อก็ได้อะไรอย่างนี้แต่ว่า
เออ
ก็รู้สึกว่าโอเคเราโตแล้วเดี๋ยวแบบในอนาคตเราต้องมีครอบครัว <laughs> เราต้องทำอาหารได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้มันเป็นการที่เราแบบรู้สึกไปเองที่แบบจะต้องต้องไปทำเองหรือว่าพี่แบร์เขา
เป็น
รู้สึก
เอ่ยปาก
ไม่ค่ะรู้สึกว่าเหมือนแบบแบบมันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เอาจริงๆย่าเป็นคนรักอาหารมากๆ
อืม
I love food ก็เลยรู้สึกว่าโอเคแบบจริงๆการที่เราทำเองอ่ะมันมันสะอาดมากๆเพราะว่าเราเราแบบคุมทุกอย่างแล้วก็มันดีสำหรับสุขภาพเพราะว่า
อืม
อาจจะแบบใส่น้ำตาลน้อย อะไรอย่างงี้น้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ต้องไปเรียนเลยไหมครับย่าเข้าคอร์สจริง
เคย หนูเรียนด้วย
จริงจังเลยเหรอ
อาหารฝรั่งที่โรงแรมที่ดุสิต
เออ
โอ้ไปดูสิเลยเหรอ
yes ใช่
เป็นคอร์สอย่างนี้เหรอคะ
เริ่ม
เลิกเลิกกอรองเวอร์
ย่า
ไม่ไม่ไม่ใช่ขนาดนั้น
<laughs>
แต่ไปเรียนที่ดุสิตนะ
เอออันนี้คือมี
เออ
certificate หรือว่ายังไงคะมีไหมมีใบ cer
ถ้าเรียนแค่หนึ่งวันเขาจะให้ certificate
อ๋อหนึ่งวันเหรอไม่ได้เลยเหรอ
<laughs> Did I get a certificate
มันเป็นคอร์สสั้น
เออ
ใช่ค่ะคอร์สสั้นๆ
เออ สั้นจริงค่ะวันเดียวลูก
แต่ครูก็บอกว่าหนูเก่งนะ
อ๋อเออ
เพิ่งไปคอนเสิร์ต
อ่ะไม่ไม่เรื่องนี้ก่อนเอาเรื่องสุภาพล่าสุดที่พี่แอนลงว่าย่าแบบเป็น
อ่ะ อ๋อที่เป็นลม
อ๋อ
ลมกลางกอง heat stroke
หนูไม่ได้เป็น heat stroke
เป็นไรอ่ะ
เออเป็นยังไง
ทำไมย่าเป็นลม
ก็มันร้อนนะ
หรอ
อ่ะ
ๆรอ
มันร้อนมากๆเลย
คือในกองวันนั้นบรรยากาศมันอุณคือมันร้อน
เป็นยังไง
เอ่ม
อ้าวเลยหรือยังไงฮะ
มันมันใช่ค่ะคือมันมันมันอยู่กลางแดดมากๆ แล้วก็
อืม
คือไม่ได้มีร่มขนาดนั้น
เออเออ
เพราะว่าเหมือนเราเราเราถ่ายทำตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบมันน่าจะร้อนหนังศีรษะเกินไปอ่ะ
เออ ตากแดดนานไป
ตากแดดนานไปค่ะ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้พักผ่อน
ไอ้ยา
กลางทุ่งนาเลยใช่ไหมพี่ย่า
เลย ใช่ค่ะแบบกลางทุ่งนาแบบไม่มีต้นไม้แม้แต่ต้นเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้
พี่แอนเลือก location
วันนั้นอืม
ใช่ค่ะ
<laughs> วันนั้นย่าคืออาการเป็นไงลูกมันแบบภาพตัดหรือยังไงพี่ย่า
ก็ก็วุบ
วุบไปเลย
วุบ
shutdown เลย
อือฮึ ไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิต
เออ
<laughs> ปกติหนูแข็งแรงมากแต่มันร้อนจริงๆนะ
เออ เออ
ค่ะ
แล้วกองเขาไม่ตกใจกันหรอวันนั้น
ตกใจไหมก็ไม่ค่อยนะ เพราะว่าเป็นหลายคนอยู่พอสมควร
เออ อ๋อมีเพื่อน
ใช่ค่ะมีเพื่อนเต็มเลย
ต้องยกกองเลยไหมพี่ย่าวัน
เออ
ไม่ยกค่ะไม่ยกค่ะ
นั้น เอาของพี่แอนเอาของ
แล้วก็แล้วก็แล้วก็แช่แช่ห้องเย็นแป๊บหนึ่ง
อ่า
แล้วก็กลับมาถ่ายใหม่
ออกมา
อย่างอย่างพอมันเป็นหลายๆคนกลัวไหมว่าแบบมันจะ heat stroke อะไรเงี้ยย่า
<laughs> ก็เป็นเป็นอะไรที่เกิดขึ้นบ่อยพอสมควรค่ะ
เออ
อืม
ก็ถือว่าเป็นเป็น case study ให้หลาย
ค่ะ
ๆ กองเขาแบบแบบจะได้รู้ว่าในในสภาพอากาศบ้านเราตอนนี้ที่มันค่อนข้างร้อนมากๆเราต้องมีแบบมันเราต้องมีมาตรการอะไรบ้างในการแบบว่าควบคุม
อืม อืม เออ
ซึ่งซึ่งทุกคนเห็นด้วยหมดเลย เพราะว่ามันร้อนจริง ๆ ค่ะ มันร้อนมากๆแล้วแล้วเราไม่ได้คุ้นเคยกับอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
แล้วเอาจริง
อืม
ๆ เราควบคุมแดดไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นเรามาแบบเรามาดูว่าเราสามารถแก้สถานการณ์กันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็ไม่ได้ยากมากก็แค่แบบแค่ดื่มน้ำกันให้พอบางทีคนกองถ่ายอ่ะจะไม่ค่อยดื่มน้ำกันเพราะว่าห้องน้ำมันอาจจะไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นแล้วเราทำงานแข่งกับเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมแล้ว เออ อืม
คนก็จะมักจะลืมดื่มน้ำ
อืม อืมแล้วพี่แอนเขามีการปรับอะไรยังไงบ้างไหมฮะตอนหลังหลังจาก
พี่แอนก็แจกน้ำให้ทุกคนอยู่ค่ะ
หรอ
แม่ก็เหนื่อยมากนะวันนั้นน่ะ
ให้จิบทั้งวันเลย
เออ
<laughs> แม่ก็แบบกินน้ำกันยังกินน้ำกันยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
เออ
ก็อย่างที่บอกค่ะ คือเราอะควบคุมแดดไม่ได้หรอก
อืม
ยังไงมันไงมันก็ร้อนแหละ
อืม
ก็ก็ ช่วยดูแลกันไปค่ะอืม
ค่ะ อืม
ขอสามคำให้กับการออกกองหน้าร้อนนี้หน่อย หนึ่ง
จักรแลไม่เคยแห้ง
<laughs> จักไม่แห้ง
จักไม่แห้ง
ไม่แห้งเลยแม้แต่ moment เดียว
เออ
อยู่ห้องแอร์ก็ยังร้อนอยู่เลยค่ะ
เออแอร์ก็ไม่อยู่แล้วเดี๋ยวนี้เนาะพี่ยาเนาะ
ใช่ มันมัน มันร้อนมาก แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็เราก็ต้องปรับไปเรื่อยๆค่ะ ว่ายังไงก็ตามก็ต้องทำงานออกมาให้ดีอยู่ดี
เอออ่ะพี่ยา
ป่วยไหมป่วย
เดี๋ยวมันร้อนเย็น
เอาจริงๆอ่ะไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีนะแต่แต่มันดีสำหรับสภาพจิตใจอ่ะได้เข้าห้องแอร์
นิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะแบบมันแบบอ๋อ
เยียวยา
thank God อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแต่หลังจากนั้นก็คือไม่มีอาการแบบวันนั้นแล้วเนอะพี่ย่าเนาะ
ไม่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 ขนาดนั้น
เรียกว่าหลังจาก
แต่ก็มีบ้าง
นิดหน่อยนิดหน่อย
เรียกว่าหลังจากเกิดเกิดเหตุการณ์นั้นทางกองถ่ายเขาก็พยายามที่จะ save ไหม save แบบ
ก็เหมือนมันเหมือนก็เราก็ต้องเตือนกันเองด้วยล่ะค่ะ เพราะว่าบางทีแบบ
อืม
ระหว่างที่ทำงานแบบโฟกัสทุกคนมันอยู่ที่งานหมดอะค่ะ
อืม
บางทีเราก็ลืมคิดกันว่าแบบ เตือนกันว่าให้ you ดื่มน้ำแร่เอ้ยไม่ใช่ดื่มน้ำดื่มน้ำเกลือ
ดื่มน้ำอืม
เขาเรียกว่าอะไรอะคะ like น้ำเกลือแร่ใช่ใช่ใช่
น้ำเกลือแร่
<laughs> อยากขอบคุณค่ะแบบกินน้ำเกลือแร่กันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าทุกคนแบบแบบอยากได้งานอะ
อ่า ค่ะ
ซึ่งก็เข้าใจได้
เอออ่ะพี่ย่าถามเรื่องบ้านนิดหนึ่งที่เขาใหญ่เป็นไงคะตอนนี้แบบคืบหน้าใกล้แล้วเนาะ
จะเสร็จแล้วค่ะจะเสร็จแล้วค่ะ ใช่ค่ะ ได้ได้เหมือนจะเสร็จ at the end อ้าว
ใกล้ จะเสร็จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอเค
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วแม่
เอาใหม่ค่ะ
เอ๊ะ
ย่าไม่ได้ไปเช็คเนาะ
เรียกดู
ไม่ได้ไปเช็คค่ะ แต่แม่บอกว่าประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะอือฮึ
เออ แต่ก็คือเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ก็
เออ
ขึ้นโครงหมดแล้วอือฮึ
เออเป็นไปตามที่คิดไหมคะพี่ย่า
เป็นค่ะชอบชอบมากเลย
เออ ตามแบบออกแบบมาเลย
ใช่ค่ะย่าตั้งใจว่าจะแบบ ปลูกผักด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนแบบมีมีทีมไปทำสวนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อคืออยากจะทำเป็นสวนครัวในบ้านอย่างนี้เหรอพี่ย่าหรือยังไงหรือเป็นโรงปลูกผัก
เป็น ใช่ค่ะ เป็นแบบแบบปลูกจริงจังเลย
ทานเองเหรอลูกหรือยังไง
ทานอยากมาดูอยากดู แล้วก็เอามากินเองด้วยใช่ค่ะอือฮึ
อ๋อ เออแล้วบ้านนี้คือเรียกว่าปีนี้ถ้าเสร็จปุ๊บจะย้ายไปอยู่เลยหรือยังไง
น่าจะน่าจะปีหน้าค่ะอือฮึน่าจะต้นปีหน้าอือฮึ
จะอยู่ปีหน้า
คือบ้านนี้จะเป็นบ้านที่คุณพ่อคุณพ่อจะไปอยู่ใช่ไหมพี่ย่า
หลัก
ก็เป็นเอาเอาเอาจริงๆเป็นเหมือนบ้านพักตากอากาศ
อืมอืม
อีกหลังหนึ่งใช่ค่ะ แต่ว่าในอนาคตแบบตอนที่เรามีอายุมากๆแล้วก็คงจะย้ายไปอยู่ตรงนั้นกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่คุณพ่อเห็นแบบ แบบแบบสมบูรณ์แล้วใช่ไหม
คุณพ่อมีส่วนร่วมเยอะมากค่ะอือฮึ
เออเห็นบอกพี่ย่าบอกตั้งบ้านหลังนี้คือตั้งใจทำให้สร้างให้คุณพ่อเลย
ใจ
ใช่ค่ะอือฮึ
อืม
คุณพ่อว่าไงบ้างพอเขาเห็นแบบ
เขาก็ happy เขา happy ค่ะก็ ก็เร่งทีมงานตลอดเลยว่า is it done เสร็จยัง
มันบานปลายไหมครับ
ไม่เลย
อืม
ใช่ เพราะว่าที่บ้านค่อนข้างชิลค่ะ แล้วก็เหมือนว่าเราตัดสินใจอะไรเราก็ไป
ไปตามนั้นเลย
ตามนั้นเราไม่ค่อยเปลี่ยนกันค่ะอือฮึ
อืม
อ่ะเพิ่งไปคอนเสิร์ตพี่แบมมา
อ่ะคอนเสิร์ต
ค่ะ
อ่าพี่แบม
เป็นไงบ้างอากาศ
เป็นเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ไปคอนเสิร์ตของศิลปินเกาหลี
อืม
แล้วแบบว้าวมากน้องเต้นเก่งมากแบบแบบ stage แบบอลังการที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาค่ะ
เออ
แบบเต็มด้วยราชมังเต็มแบบโอ้ภูมิใจแทนน้องจังเลยอ่ะ
production วันนั้นคือเขาบอกเป็นระดับ world class เลยจริง
It was amazing.
อื ม
It was amazing แบบ นั่งแบบ อย่างนี้ตลอดเลยค่ะ
คือน้องน้องมาชวนพี่ย่าไปดูหรือว่าพี่ย่าแบบอยากไปดูเอง
ใช่น้องชวน
เออ ก็คือเราก็เห็นผลงานน้องมาอยู่แล้ว แต่ยังไม่เคยมีโอกาสไปดูคอนเสิร์ตน้องเต็มๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็แบบตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะไปได้แต่ว่า
อ่า ว่างพอดี
ว่างพอดีใช่ค่ะ อือหือ
ได้เห็นความสามารถของน้องที่แบบว่าจนวันนี้น้องเป็นแบบศิลปินเดี่ยวแล้วคนรักไปจากราชมัง
incredible แบบแบบรู้สึกได้ถึงความรักของคนรอบข้างตรงนั้นมากๆ
อ่า
แล้วก็ เขาแบบ talent มากๆแบบแบบย่านั่งแบบเกือบหลังสุดเลยค่ะ
เออ
แล้วมาน้องตัวเท่านี้
ย่าอยู่ดอยเหรอ
แต่ ใช่ค่ะย่าอยู่ดอยใช่ใช่ใช่
เหมือนกันเหรอเอาคิดว่าย่าอยู่ข้างล่าง
no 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 หนูเดินขึ้นบันไดแล้วหนูแบบ ว้าวว้าวมัน like it was a workout
เออ
แต่ว่าแบบแบบ ถึงถึงจะอยู่ไกลมากแต่เห็นแบบ
เออ
แบบรู้สึกถึงอารมณ์ที่เขาแบบมันไกลมากแบบ
พลังที่เขาส่งมาใช่ไหม
I was like wow แบบแบบแบบ ปลิวไปเลยด้วยความสามารถอืม
แต่วันนั้นน้องก็ร้องไห้แบบว่าโอ้โห
ใช่ร้องไห้จมูกแดงเลย เครื่องสำอางหายไปจากหน้าหมดเลย
แล้วมีโอกาสได้ไปเจอน้องหลังหลังงานเอามีเอาดอกไม้ไปให้อยู่
<laughs> ไม่ค่ะย่าย่าย่าเจอตอนแรกค่ะย่าเจอก่อนน้องขึ้นใช่ค่ะ
เอาดอกไม้ไปให้ก่อน ตอนนั้นมีโอกาสได้พูดคุยอะไรกันไหมครับตอนดอกไม้ไปแสดงความยินดี
ก็คุยคุยนิดนิดหน่อยหน่อยๆค่ะ แต่ว่าอยากแบบไม่ได้อยากรบกวนขนาดนั้นนะคะ ก็ น้องตื่นเต้นแหละ
โอเค
โอเคนะ
ไอหนึ่งเรื่องเรื่องอ่าณเดชน์ซ้อมละครเวทีฟ้าจรดทรายเขาได้มีมาเล่ามาบอกกล่าวอะไร
ค่ะ ก็ซ้อมเกือบทุกวันเลยค่ะ ใช่ไหมคะก็ก็ รู้สึกว่าไม่เคยเห็นพี่แบร์แบบแบบ แบบตื่นเต้นสำหรับอะไรขนาดนี้มันนานมากๆมากๆมากๆเหมือนเหลือเวลาอีกประมาณเดือนหนึ่งใช่ไหมคะกว่าจะกว่าจะ on stage จริง ๆ ก็เขาเต็มที่สุดๆไปเลย ตอนนี้คือหุ่นแบบ
เออพี่แบร์บอกว่ามันจะต้องมีฉากที่เป็นแบบเซอร์ไพรส์คือถอดเสื้อด้วย
ค่ะก็
ยังไงคะวิจารณ์หน่อยค่ะอุรัสยา
วิจารณ์คุณชายรีวิวหน่อย
รีวิวหน่อย รีวิวหน่อย
รีวิวให้ฟังหน่อย
<laughs> แบบเคยเห็นณเดชน์เอวคอดกันยังคะ
จะได้เห็นในงานนี้เลย
อ้อนเลยเหรอ
ก็คือแบบแบบกล้ามชัดแล้วก็แบบเอวเนี่ยคือเขา lean ค่ะ
ลีนเลย
แต่แบบแบบช่วงนี้เราว่ายน้ำกันเยอะด้วยค่ะก็เลย
อ่า
อ๋อ
เหมือนแบบเขาพยายามสร้างความแบบ
อืม
ทหารพอสมควรค่ะ
อ่า
ก็ไม่เคยเห็นพี่แบร์หุ่นดีขนาดนี้มาก่อน
แล้วย่าชอบไหมชอบแบบชอบให้เขาแบบอย่างนี้ใช่ไหม
ชอบนะคะ ชอบ ชอบ
ชอบหุ่นอย่างนี้
แบบดูดี
เออ
จริง ๆ ค่ะ
เขามีมาร้องเพลงให้เราฟังบ้างไหม
เออร้องเพลงเขาบอกร้องเพลงได้เลยอ่ะ
เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆค่ะหนูว่าหนูร้องได้กับทุกๆเพลงแล้วค่ะตอนนี้
ที่เขาที่เขาซ้อมอะเหรอ
ใช่
เป็นไงเขาเสียงเขาเป็นไงบ้างสำหรับเรา
ก็หนูว่าแบบเหมือนเขาข้า ก้าวข้ามไปอีกหนึ่งเลเวลไปแล้วเลยค่ะแบบรู้สึกแบบแบบเสียงเขามีพลังในทางที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน อือหือ
หลายๆคนชมเขาว่าทำออกมาได้ดีมากในวันซ้อม
หนูเชื่อว่ามันจะต้องดีมากๆมากๆมากๆแน่เลย
พี่ยาก็ต้องไปเชียร์ อยู่แล้วเนาะ
very proud ไปค่ะไปค่ะ
แต่ย่าก็เป็นคู่ซ้อมให้เขาตลอดใช่ไหมแบบประหนึ่งว่าเราเป็นมิเชล
อ๋อหนูช่วยอะไรเขาไม่ได้เลย
เราเป็นมิเชลปะ
เราเหมาะกับไหม
หนูช่วยอะไรเขาไม่ได้เลย หนูได้แต่ฟัง
อ๋อฟังเขา
ใช่ค่ะแล้วก็แล้วก็แบบคอมเมนต์แบบจริง ๆ ที่คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อือหือ
โอเคจ้ะโอเค
โอเคขอบคุณครับพี่ย่า
ค่ะ อ่ะอินเสิร์ตลูก